จุ่มเลยครับ
เป็นจุ่มเลยจ้ะพี่น้อง
โอ้ยพี่น้อง
เป็นจุ่มอยู่เนาะ
เรียงแถวเลยครับ ระโงกสีส้มครับ
สีเพิ่นงามเลยเนาะ
ส้มๆแดงๆเนาะ
จ้ะ
สามจูมครับ ดอกแฝดครับ
สวัสดีจ้า กลับมาพ้อกันคือเก่าจ้าพาเข้าป่าคือเก่าแล้วจ้าไปลุ้นไปชมกันจ้าสิมาเฮ็ดหยังจ้าไปกันเลยจ้า
ครับก็กราบสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับบ่ว่าสิเป็นทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับเช้ามื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดกับสาวกอยคือเก่าครับ มาพ้อกันเช้ามื้อนี้ก็เป็นเช้าของวันอังคารครับ เริ่มเดือนใหม่ครับมื้อนี้ก็เป็นวันที่1เดือนตุลาคมปีพศ2567ครับ มื้อนี้ก็มาหมายป่าบ้านหนองเม็กตำบลอินคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลคือเก่าครับ เช้ามื้อนี้ก็เป็นลุ้นไปรับชมกันครับพี่น้องว่าสิได้สิมานเฮ็ดหยังกันแน่ครับ เมื่อวานนี้ก็มานตากลัวครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ลุ้นเบิ่งนำกันครับมื้อนี้
แดงงามจ้ะพี่น้อง
จุ่มแรกแหกมานครับ
ตูมเพิ่น พุ่นนะ
ผึ้งขาลายครับ
ดอกใหญ่ๆเนาะ
แดงหนาครับ
กอเหลืองจ้ะ
เห็ดระโงกข้างทางครับ
ข้างทางเลยจ้ะ
โอ้สองจูมแบบงามครับ
สองจูมงามๆจ้ะพี่น้อง
เอาใบไม้ออกไงสักก่อน
งามเนาะสองจูม จูมใหญ่แฮงเนาะ
เบรกรถน้ำเกือบบ่ทันครับ
ข้างทางเลยจ้ะพี่น้อง
จูมงามเนาะ
จ้ะ
มาพออยู่ข้างทางอีกสองดอกครับ ข้างทางอีหลีเนาะสกอย
จ้ะ ขี่รถมาพ้อเลยจ้ะพี่น้อง
จูมใหญ่ครับ
จูม อุ้ย เห็ดฝงนะจ้ะพี่น้อง
โดดมันกบครับ
งามแฮงเนาะ
เห็ดหน้าหวานครับ ผึ้งขาลายครับ
หน้าหวานจ้ะ เมื่อวานโฮมนี่ก็ได้หลายเติบเนาะ กอแดงจ้ะ จูมเพิ่น
กอแดงครับ ฮ่มนี่ก็หลายดอกอยู่เนาะ
จ้ะ จะดอกงามๆ จ้ะ
บานก็ยังบานแข็งอยู่เนาะ
จ้ะ
หาเลยอะครับ สองตัวนี้
แดงหนาเนาะ
ผึ้งดำดอกหนึ่งครับ
จูมเหรอ
ว่าแต่บ่ย่างเนาะสาวกอย
ยังอยู่เนาะ
โพนเก็บเมื่อวานได้หลายครับ มื้อนี้เพิ่นใหญ่เนาะ
จ้ะ
เมื่อวานนี่ซ้ำนี่เนาะ ขาวๆ ครับ มื้อนี้มาใหญ่เป็นสีแล้วครับ
ไปทางลง
มองบ่ทันออกก็บ่ทันออกอยู่เนาะ
จ้ะ กำลังงาม โอ้ยดอกเห็ด
แต่ว่าเกิดยังทันหลายเนาะ
จ้ะ
ผึ้งขาลายครับ ผึ้งขาลายก็มีห่างๆครับ เห็ดระโงกอีกครับ
โอ้สีงามเลยจ้ะพี่น้อง
ระโงกสีส้มครับ
สีเพิ่นงามเลยเนาะ
ส้มๆแดงๆเนาะ
จ้ะ จูมเพิ่นสิเป็นสีนี่จ้ะพี่น้อง แต่คันบานออกแล้วเป็นแนวนี้เนาะ นี่จ้ะ
ผึ้งขาลายครับ
นี่จะดอกใหญ่ๆจ้ะ ป๊าด งามเด้อจ้ะนี่ ป๊าดพี่น้อง
คันบ่มีหยัง
โอ้ยเกือบซ้ำแขนขาเพิ่นนี่
อันนี้เนาะ
แม่งกินเนาะน้อยหนึ่งจ้ะ
จูมหนึ่งครับ
นี่แม่นบ่ หยัง อันเด้บุย ดอกเพิ่นจ้ะพี่น้องป๊าด
วันนี้คือจังพอเห็ดผึ้งอยู่เนาะ
จ้ะ ขานี่เนาะ ตุปูอยู่จ้ะ
สามจูมครับ
ผึ้งเขาจ้ะ คมเนาะ โคโลอยู่จ้ะพี่ จุ่มหนึ่ง
ผึ้งขาลายมีแต่งามๆครับ
มันจะใหญ่ๆเนาะ นี่จ้ะ
สองจูมครับ
โอ้ย ขาเพิ่น
สาวก้อยย่างกายไปแล้วครับ
นี่เพิ่นคือกันค่ะได้กับใบไม้ ย่างไวนี่บ่เห็นเลยจ้ะ
จูมหนึ่งครับสาวก้อยวางกระตาไว้ อันนี้หมานเห็ดผึ้งขาลายเนาะสาวก้อย
จ้ะ
ตานี่ส่วนหลายสิเป็นเห็ดผึ้งครับ ผึ้งขาลาย จูมหนึ่งครับ เมื่อวานนี้คือจังบ่พ้อเนาะ
จ้ะ
ดอกแฝดครับ ระโงกครับ จูมกับบานครับ
สองจูมจ้ะพี่น้อง
ขาเพิ่นยาวเนาะ
อยู่เลิกทำผอมเนาะ
บ่ทันพ้อเป็นหมู่เนาะ
จ้ะ
เห็นหม่องละสองละสามครับ คือสิหมู่บ่ใหญ่ครับ เพราะว่าเพิ่นสิเบิดช่วงเพิ่นแล้วเนาะ
จ้ะ
บ่คือช่วงแรกๆครับ ช่วงแรกๆนี่สิออกหมู่ใหญ่อยู่ครับ ผึ้งขาลายครับ ขานี่อ้วนๆเลยเนาะ
จ้ะ มันจะดอกจุ่มๆ
สองดอกครับอยู่นี้ สองจูมครับ
จุ่มตุ๊กปุ๊กเนาะ
แดงนะครับ
กอเหลืองจ้ะ ใบตองปกเนาะ เพิ่นบ่เหลืองจ้ะ
จุ่มนะครับ
จุ่มนี่งามแฮง เป็นหมู่อยู่เนาะ
หน้าแหล่ครับ ดอกงามเนาะ
จ้ะ
จูมกำลังงามเนาะ
จ้ะ ดอกหนึ่ง
จูมกำลังงามครับซ้ำ
ดอกพอดี สีหมอก กำลังงามจ้ะ ผึ้งขาลายจ้ะ ดอกนี้ สองคนตัวนี้บ่าวนัด
สองบ่ โอ้ยพี่น้อง
เป็นจุ่มอยู่เนาะ
เรียงแถวเลยครับ กูปีเพิ่นเกิดหลายเนาะ
จ้ะ
ปีนี้กำลังครับ รอบก่อนนี่ก็บ่เกิดเนาะ จุ่มเลยครับ
เป็นจุ่มเลยจ้ะพี่น้อง จะดอกงามๆเนาะ ดูในดงหมดเลยเนาะบัดนี้
หมดคันครับ เอาละครับพ่อแม่พี่น้องก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านนะครับ มาสรุปยอดได้ยอดหมานกับสาวก้อยครับมื้อนี้
จ้า เบิ่งผลงานกันจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ถือว่าหมานคักอยู่เด้อจ้ะ เต็มสองกะตาเลยเนาะ ตานี้เป็นเห็ดผึ้งล้วนๆ จ้ะพี่น้อง หลักๆ เลยก็เป็นเห็ดผึ้งขาลายเนาะ ผึ้งขาลาย ผึ้งดำ ก็ได้เห็ดผึ้งนกยูงดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง เป็นเห็ดผึ้งขาวคำเนาะ แล้วก็สิได้เป็นเห็ดระโงกจ้ะ เห็ดระโงกนี่พ้อข้างทางสองหมู่เนาะ หมู่ละสองดอกจ้ะ เห็ดระโงกก็ได้ห้าหกดอกจ้ะพี่น้อง ส่วนตานี้เฮาก็เป็นเห็ดดินรวมเนาะ หลักๆ ก็สิเป็นเห็ดหน้าแหล่ล่ะจ้ะ ก็เป็นเห็ดหน้าแหล่ เห็ดแดงนา เห็ดกอ เห็ดหลังเขียวเนาะ ก็ถือว่ายังได้ยังหมานจ้ะพี่น้องมื้อนี้ หมานกว่าคู่มื้ออยู่เนาะ เอาละจ้า พ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปนี้ก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากบ่าวนัดกับสาวก้อยจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ละจ้า ไว้ถ้าลุ้นกันคลิปหน้ามื้อหน้าจ้า สวัสดีจ้า
เอาละครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปมื้อนี้ก็ถือว่าหมานกว่าคู่มื้อเนาะสาวก้อย เมื่อวานนี้ได้ตาเคิ่งครับ มื้อนี้ได้สองตาพอดีครับ แต่ว่ามื้อนี้เห็ดเผิ้งก็ได้เป็นตาเนาะสาวก้อย
จ้า
ส่วนหลายก็สิเป็นเห็ดผึ้งขาลายครับ มีแต่ดอกงามๆ ครับ เห็ดหน้าแหล่ก็ได้หลายเติบครับ เอาละครับ สำหรับคลิปมื้อนี้บ่าวนัดก็สิได้ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับ ก่อนจบคลิปนี้บ่าวนัดก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์นำครับ สำหรับคลิปมื้อนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องไว้นำครับ ก็ไว้ถ้าลุ้นนำกันคลิปใหม่ๆ ครับพี่น้อง สำหรับคลิปมื้อนี้ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ